สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มารดทุเรียนกันค่ะ รดต้นทุเรียนกันค่ะ ทุเรียนกำลังงามเลยค่ะ ปลูกทุเรียนไว้ลงสวนค่ะ วรรณพรก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้วรรณพรค่ะ รดตอนเย็นนะคะ ทุกเย็นค่ะวันละครั้งค่ะ อันนี้ได้ต้นกล้าทุเรียนนี้ได้ ประมาณ7 เดือนค่ะ ประมาณ7 เดือน วรรณพรไม่ได้ใช้สปริงเกอร์นะคะ ใช้สายยางเอาค่ะ ใช้สายยางรดเอา ก็จะทำเป็นโรงเรือนนะคะ ใช้สแลน บังแดดไม่ให้แดดส่องเขามากค่ะ ต้นเริ่มโตแล้วนะคะ สวย จะท่วมหัววรรณพรแล้วค่ะ ต้นทุเรียนสวยๆค่ะ ถามว่าขายไหมก็ขายบ้างนะคะ ตอนนี้ก็มีลูกค้ามาจองนะคะ แต่ว่ายังลงไม่ได้ด้วยที่ว่าเขายังไม่ได้อายุนะคะ ก็ประมาณเดือนกลางเดือนเมษาค่ะ เมษาพฤษภาก็ลงได้แล้วนะคะ อายุเขาจะต้องครบนะคะ ต้องประมาณ1 ปีนะคะ1 ปี2 ปีลงได้หมดนะคะ สวยๆค่ะ ต้นทุเรียนสวยๆค่ะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ